Baby baby I มาก็ยังไม่สาย Let's breaking out the door Say hi ถ้าขาเธอยังไม่ตาย Let's dancing on the floor.
สาเหตุความอ้วนเกิดจาก การกิน กิน และกิน กินมูมมาม กินจุกจิก หรือกินเลอะเทอะ เรามีตัวช่วย
เธอ กินกาแฟ COFFEE LIKE สิ กินแล้วหุ่นดี
มัมเสียจริงนะน้องเอ๋ยไม่เคยเห็นใครจะมัมเท่า
กาแฟ COFFEE LIKE กินแล้วหุ่นใสไรดิวลี่รับประกัน
มัมเสียจริงนะน้องเอ๋ยไม่เคยเห็นใครจะมัมเท่า